สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Mini Rail นะครับ เกมเนี้ยตอนแรกเนี่ยที่ผมได้ไปงาน Spiel ที่เยอรมันเนี่ยก็ชอบไปเดินบูธพวกที่เป็นของเอเชียนอย่างเช่น เกาหลี ไต้หวัน หรือว่าอินโดนีเซีย ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดูว่าวงการบอร์ดเกมในเอเชียเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปเจอบูธไต้หวันเล็กๆอันนึงนะครับจริงๆตอนแรกเข้าไปดูเพราะว่ามันมีเกมหนึ่งที่ชื่อ Tulip Bubble หน้าปกมันสวยแต่ว่า พอดีดีไซเนอร์เกมเนี้ยเขานั่งอยู่ที่บูธพอดีก็เลยได้เข้าไปพูดคุยด้วยแล้วเขาก็แนะนำว่าอุ๊ยลองให้ฉันอธิบายไหมเกมง่ายแบบอธิบายแค่ นาทีกว่า2นาทีก็จบแล้วอะไรเงี้ยไม่รบกวนเวลามากหรอกเราก็เอ้ยอะไรเกม2นาทีเองอะไรเงี้ยแล้วมันจะเจ๋งเหรออะไรเงี้ย ก็พอเขาอธิบายเสร็จปุ๊บโอ้โหลองเล่นได้สัก 2-3 turn รู้สึกว่าโอ้เกมเนี้ยมาทางผมเลย Area Control นิดๆแล้วมีหุ้นอะไรเงี้ยเกมนี้Mini Rail เนี่ยเราจะเล่นเป็น กลุ่มนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นรถไฟนะครับ ฟังเรื่องหุ้นแล้วดูเหมือนจะยากแต่ตัวเกมมี action ให้ทำแค่2อย่างเองนะครับ ทีนี้เกม เล่นได้ 3-5 คนเขาบอกว่าเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงก็จบตอนแรกผมบอกโอ้โหเกมหุ้นเล่นครึ่งชั่วโมงจบมันมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆมันเล่นแค่ประมาณสักเล่นรอบนั้น3คนมา20นาทีก็จบโอ้โหเป็น20นาทีที่ค่อนข้างอิ่มพอสมควรนะครับตัวเกมเนี่ยดีไซเนอร์เป็นคนไต้หวันนะครับก็ทำเกมนี้เป็นเกมที่3แล้วนะครับเกมแรกที่เขาทำเนี่ยชื่อ Liberatores นะครับ ตัวนั้นจะเป็นเกมลับๆตัวนี้ก็จะเขาบอกว่าเอ้ยเป็นเกม กึ่ง abstract นิดหนึ่งนะครับที่จะอธิบายให้ผู้เล่นใหม่นะครับ plan ก็คือเป็น gateway นะครับซึ่งสกัดเอาแก่นของตัวหุ้นนะครับในการ ให้คนเขารู้จักเรื่องนี้แบบเบื้องต้นมากๆนะครับออกมานะครับเขาบอกว่าเอ้ยตัวต้นแบบเนี่ยเขาเอามาจาก Chicago Express โอ้โหซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมมันเล่นยังไงแล้วก็ดู gameplay ด้วย โอเคทีนี้มาดูกันนะครับว่าเราจะเล่นยังไงบ้างแต่ละคนเนี่ยจะได้บอร์ดของตัวเองแล้วก็มี2อันอย่างนี้อันนึงบอกว่าเราซื้อหุ้นได้อันนึงบอกว่าเราวาง track ได้นะครับอันนี้เป็นการ set up 3คนนะครับอย่าง พี่เป็นสีส้มน้องเมธเป็นสีเขียวแล้วก็
เดี๋ยว
ไอหมูเป็นสีดำนะครับ
สมคำล่ำลือ
โอเคทีนี้เล่น3คนเนี่ยเขาบอกให้ใช้ให้ set up แบบนี้ก็คือมี3ตัวอยู่ใกล้ๆแล้วก็วางอย่างละ3อันตาม company นี่สีแดงก็วางด้านนี้สีขาววางด้านนี้ เกมนี้ไม่ชอบอย่างหนึ่งสีแทนกับสีเหลืองมันใกล้เคียงกันมากนะครับนี่สีแทนนะนี่สีเหลืองนะโอเคในกล้องน่าจะเห็นชัด แล้วก็เอาอีก7อันนะครับใส่เข้าไปในถุงที่เหลืออีก สีละ2อัน
เล่น
แยกไปเลยไม่เล่นนะครับ
โยนทิ้งโยนทิ้ง
โยนทิ้งโยนทิ้ง
เดี๋ยว
ทีนี้ เราเนี่ย
สีเทาให้
พอใส่ในถุงเสร็จปุ๊บเกมนี้มันมีทั้งหมด3 phase ด้วยกัน phase ที่1เนี่ยคือ การที่ เขาเรียกว่า draw phase เราจะเอาในเนี้ยสุ่มนะครับ หยิบทีละอันนะครับในที่นี้ขออนุญาตหยิบทีละหลายๆอัน จริงๆมีผลนะครับเพราะว่าอะไรก่อนหลังมันอยู่ที่ turn order ด้วย
อืม
นะครับ เราวางจนกระทั่ง ถึงจุดที่มันเล่น3คนนี่นะครับอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ รอบแรกเนี่ยเราจะวางอย่างนี้คือคนเล่นผู้เล่นคนแรกสุ่มออกมานะครับก็ผู้เล่นคนแรก2 3แล้วก็วนกลับก็คือคนที่3คนที่2คนแรกนะครับ เล่นทั้งหมด6รอบด้วยกันนะครับ6รอบจบ อันนี้เราถ้าเราวางถูกเนี่ยไอตัวเม็ดพวกนี้จะมีมากกว่าจำนวนผู้เล่น1อันเสมอ อย่างนี้เพื่อว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันจะไปอยู่นี่เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง เริ่มต้นเป็นอย่างนี้สีขาวบ่งบอกถึงการสร้างรางไปแล้วได้กำไรนะครับถ้าอยู่เข้าเมืองก็ได้กำไรเยอะหน่อยคือ2จุดอันนี้ได้กำไร1จุด ตัวนี้จะบอกถึง มูลค่าหุ้นเป็น relative ก็คือตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเท่ากับเราไม่ได้กำไรไม่ขาดทุนถ้าหุ้นขึ้นก็ได้กำไรกี่หน่วย1 2 3 4เป็นต้นไปโอเคทีนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นเกมเลยแต่ เริ่มจากผู้เล่นคนแรกก็คือเมธก่อนเมธเขาก็จะเลือกว่า จะเลือกซื้อหุ้นหรือวาง track เราก็เอาตัวไปเริ่มเลย
ผมนี่ครับ
ครับ
ปึ๊บ
ซื้อวาง track เลยเหรอ
วางรถไฟเลยเหรออ๋อ
วับ
วับวางไปเลย
ผมมันต้องปิดรูไว้ก่อน
ปิดรูไว้ก่อน
ผมเป็นคนดีไหมล่ะ
คนดีมากอ่ะ
แต่ละตัวเนี่ยมันบ่งบอกโหอย่างสีแทนเนี่ยเลวร้ายมากมี-3อยู่ข้างหน้าถึงแม้จะมี2 1อยู่ข้างๆเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีการเริ่มเกมเนื่องจากเป็น modular board นี้เราเซตอยู่แล้วแต่ละรอบมันก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละ company แต่ว่าในการ set up เนี่ยไอตัวเมืองจะต้องอยู่ตรงกลางเสมอไอเบอร์5ตัวนี้นะครับ
อืม
คนที่2ตาพี่ก็ซื้อหุ้นก่อนซื้อหุ้นก่อน
อืม
เห็นเทามีเยอะซื้อเทาซะเลย
ซื้อเท่าซะเลยนี่ครับ
ซื้อหุ้นก็เอาไอ้เม็ดสีเทาเนี่ยไปวางไว้ตรงที่เลข0
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้กำไรขาดทุนถึงตา
เอไปด้วยกันไปได้ไกลอ่ะซื้อหุ้นด้วยซื้อหุ้นด้วยซื้อหุ้นด้วยซื้อหุ้น
เฮ้ยมาทำไมเนี่ย
อยู่พี่เล็กรักพี่เล็กครับรักพี่เล็ก
แย่ละ
รักพี่เล็กครับรักพี่เล็ก
ไปไปด้วยกันหมดเลยอืม
ไม่ สีดำสีดำ
สีดำอีกทีนึงปุ๊บ
ไปสิครับ
ทีเนี้ยซื้อหุ้นไม่ได้แล้วซื้อ
รักกันมันต้องไปกันสิครับ
เราซื้อรถไฟระวังรถไฟเอารถไฟอ่ะ
วางไฟวางรางครับวางรางไปด้วยกันสิครับ
วางไฟ วางรางปึ๊บ
แล้วทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะครับ
ไม่เอาครับเราจะเป็นคนไม่ทำครับ
โอ้
นี่
อ้าว
โ
ทับ3ซะงั้นโอเค
เป็นพวกละลานชีวิต
ห
อันนี้
โอ้
เราต้องวางใช่ไหมครับ
ต้องวางรถไฟครับอืม
ไปก่อนเลยครับชีวิตดีๆครับ
นี่เห็นไหมครับเราไม่
ไม่เหลือให้ซื้อเลย
นี่3ไปที่พอลง3ปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นใครที่มีหุ้นสีเทาก็ขึ้น 3จุด
นี่ มา อ่า
สบายสบายครับมีคนตกรถ
สบายสบายครับ อ่า
เออ
อันนี้เมื่อกี้วาง
เขาไม่ทำเราก็ทำเอ้ยเราไม่ทำเขาก็ทำครับ
อันนี้ซื้อหุ้น ซื้อสีเหลืองไป
นี่ สีเหลืองครับผม
นี่
ทีนี้สีแดงที่เหลืออันเดียวเนี่ยก็จะกลับมาตรงนี้นะครับไอตัวที่อยู่ใกล้ๆก็วางทับไป อันนี้คือจบรอบแรกแล้วโอ้ยเร็วมากครับอย่างที่บอกครับเกมนี้เป็นเกม จำลองสถานการณ์การที่เราไปเป็นนักลงทุน นะครับไปลงทุนในหุ้นรถไฟ เกมนี้นี่
จำลองว่าเราจะเจอคนแบบนี้
ใช่
<laughs> อะไร
อย่างตอนนี้เนี่ย อธิบายข้างล่างนิดหนึ่งข้างล่างเนี่ยสีแดงเนี่ยอยู่ข้างล่างอย่างนี้เปรียบเสมือนว่าเขาเป็นบริษัทพิบาลที่ดีในการจ่าย tax ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจบเกมเนี่ยถึงแม้บริษัทสีแดงเนี่ยหุ้นจะติดลบก็ตามรัฐบาลจะช่วย support ให้ทำให้เขาไม่ต้องติดลบนะฮะเพราะฉะนั้นสีแดงเนี่ย
save แน่นอน
รอดแน่นอน
รอดแน่นอน
ต่อไปสีเขียวเล่นก่อนครับ
เงยทำไมเหมือนเดิมเลยอะ
รอบ 2รอบ 2รอบ2อันนี้พลิกกลับมาด้วย
พี่กลับมาด้วยกลับมาด้วย
โอเคโอเค มันนับ มับเดี๋ยวนะ
ยังไงดีครับ
ไม่มีเทาเลย
เออพอเราจะเดินเทาเราก็ไม่มีเทานะ
ใช่
ผมวิ่งตามสูตรครับผมมาเหลืองผมก็ต้องไปเหลืองครับ วิ่งให้สุด
ซื้อเหรอซื้อเหรอ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งรถไฟครับวิ่งรถไฟครับ
นี่
-3 -3
บ้าเหรอ
ทุกคนรักเมฆนะฮะ
นี่ครับผมจะวิ่งมาตรงนี้ครับ
หนึ่งไม่เอาสองเหรอ
ไม่สองครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวมันวิ่งติดลบกระจุย
ตาเราตาเรา
คนดีคนดี
แดงเนี่ย มันไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อแดงก่อน
save แล้ว save แล้ว นี่
ง่ายๆสั้นๆแต่ได้ใจความ
เออ
ตามไปเจ๊งด้วยดีไหม
อย่า
<laughs> ไม่ไปก็ได้ไม่ไปเราจะเก็บตังไว้เราไปด้วยกัน
นี่
โอเค
มาสีเขียวซื้อหุ้นจ้า
ซื้อหุ้นจ้าไปมาน้ำเงินโอ้ยเอาแดงจริงดิ
เอาหุ้นแดงนี้แดงแดง
เฮ้ยไปด้วย
แน่นอน
เฮ้ย
กัน
ไปด้วยกัน
ไปกับพี่เล็กคิดว่าจะรอดเหรอ
เฮ้ยไม่รอดก็ตายคู่แหละ
สีดำสีดำสีดำ
ตาพี่ใช่ไหมตาพี่เดี๋ยววางรถวางรถละวางล่าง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 คุมหัวคุมท้ายคุมหัวคุมท้าย
โอ้โห
ฮึบ อะไรเนี่ยคนเดียวเลยสามขั้น
โอ้โห ไป เขาไปคนเดียวเขาไปคนเดียวของเราสีขาว
เป็นคนขี้งกนะฮะ
นี่ลง2ใบปิดไว้มันจะได้ไม่ลบ่
นี สรุป
สรุปรอบนี้สีแทนนะครับ
แทนเอ้ยจ่ายแท็กเฉย
รอ สีแทนจ่ายแท็กนะครับ
นะฮะ
<coughs> รู้สึกสีดำจะอยู่ห่างกันหน่อยไปหน่อยไหม
เอ้ย
อืม
รอบที่3นะครับขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยสีขาวขึ้นมาแรกๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสีขาวก็ดูแบบจะมี
โอกาส
โอกาสที่ดี
แดงไหน
แต่จะดีในทางไหนดีต่อใครก็อีกเรื่อง
โอเคต่อไปสีดำเลือกเลยครับ
นี่
อุ้ยมีสีน้ำเงินมาด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
เอาแล
5เลยไหมครับ 5เลยไหมครับ
้ว เอาแล้ว
เอาแล้วนะคนเดียวเลยอ่ะคนเดียวเลยโดนตบแน่นอนอ่ะ
ถ้าคนเดียวโดนตบแน่นอนมันต้องให้คนอื่นบ้าง
<laughs> เออใช่ใช่ต้องไปด้วยกันไปได้ไกลนะ
เออ
อย่าโลภอย่าโลภอ่ะเดี๋ยวตกขบวนตกขบวนเอาเมธพี่ไปด้วยเมธพี่ไป
อืม
เฮ้ย
เอ้ยเอาเลย
ด้วย พี่ไปด้วยอ่ะปิดอีกทีครับ
เขาไปด้วยเขาไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
แย่แล้วต่อไปสีส้ม
พี่เล็กครับ
สายไหนครับ
พี่เล็กตบเมฆก็ตบหมูครับเหมือนกันมีค่าเท่ากัน
ไม่เราใช้วิธีนี้ เราซื้อแดงอีกอันหนึ่ง
เอ้ยยะโอ้โห
นี่ แล้วก็
แดงขาวอัศวีใช่ไหม
อืม
เราจะซื้อแดงทำไม
อืม
แล้วก็เอาน้ำเงิน
อื
นี่ไปตบลบส่อง
นี ไปเลยอุ้ยไปเลยรอบสอง
ม
มันต้องท่านี้
รู้สึก จุกเล็กๆ
อื ม
จุกเล็กๆที่เรียกว่ารักไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ผมนี่นะ
เวลาวางรถไฟต้องวางต่อกันไปเรื่อยๆ
ต้องวางต่อของเดิมนะครับตรงไหนก็ได้เมื่อกี้วางจบหมดแล้ว
อ่า โอเคผมซื้อ
ซื้อหุ้นอะไรหุ้นอะไร
ซื้อ ขา
นี่
ขาวเก็บขาวสองอัน
ว
เก็บขาว
แล้วหรือเปล่าอันเดียว
เอาเอาเดิน
เดียว
อันเดียว
รถเดินรถผมเขียว
เดินขา
เอ
อีกเดินข้าว
ยเอ้ย
แม่มันคอมโบกันดีเหลือเกิน
สบาย นี่
ไม่ขึ้นเลยทันที
โอ้โหสองแม่เข้าไป
แม่เข้าไป
นี่มันชงเองกินเอง
ถูกต้อง
ชงเองกินเองใช่ไหม นี่ครับ
สีดำ
คนดีคนดีที่โลกรอครับเหลืองนะเหลืองต้องจ่ายแท็กใช่ไหม
นะ นะถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
เอ้ ย
เหลืองรอดเหลืองรอด
เหลืองรอด
โอเค
โอเคจบเหลืองรอด
เหลือง
พลิกอันนี้พลิกพลิกพลิก
แล้ว ไม่พลิกกลับพลิกกลับนี
โอ่เครอบที่
ส
4 แล้ว
ี่ แล้วอย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็วโอ้ยเอาแล้ว
นี่ครับเกมนี้อนาคตแดงกำลังสดใสนะครับแดงพี่เล็กนี่รอดแน่นอนนะฮะ
<laughs> เออใช่กูแดงเยอะว่ะ
แต่
แดงรอดแดงรอด
แดงรอดแน่นอนฮะ
เอ อ
เทามาแล้วเทามาแล้วหมู
ทำมาแล้วทำมาแล้ว
เอามาแล้วโอ้โหนี่ไงวิ่ง
เราซื้อเยอะไม่ดีเกมนี้ซื้อเยอะไปเดี๋ยวมันไม่จ่ายแท็กเดี๋ยวเราบวกเท่าไหร่ก็ไม่ได้แต้มนะฮะ
ขาวมาอีกแล้ว ขาวมาโอ้โหมันอยู่เป็น ย่อมย่อมอยู่ย่อมย่อม
สีเขียว
นี่ครับเอาเมธครับ
สีเขียววิ่งใช่ไหม
เมธจะทำอะไรครับเมธ
อืม
ผมว่าเราควรไปด้วยกันครับ
อะไรวะ อืมเราไปด้วยกันนะครับ
เทาครับผม
อืมเรา
เทาใช่ครับเทาครับ
ไปไหมครับ
เทาครับ
อืมอืมงั้นผมขอซื้อก่อน
ซื้อ
นี่
เมธมันจะซื้อจริงเหรอ
เพราะว่าผมเป็นคนเทาๆผมต้องลงเทาไว้ก่อน
อ๋อ กลัวตกขบวนว่างั้น
กลัวตกขบวน
ดำเอาเทาอีกเม็ดไหมเอาเทาอีกเม็ดไหม
เทาอีกเม็ดนึงไม่เซฟแล้วนะ
เรายังไม่ทันยังไม่ทันใช่ไหม
เฮ้ย
เราเนี่ย
เอา
รักสีแดงเพราะเราไม่มีสีแดงเราก็
สีแดง อ่า
เรารักกัน
ไหนสีแดงไปไหน
อยู่ด้วยกันสีแดง
อ้าว เราบอกสีแดง
เรารักกัน
วิ่ง
แทนหนึ่งไม่มีด้วย
เขาปิดสีแดงเขาปิดแล้ว เราจะไม่ได้ขยับแล้ว
มันจะรักอะไรกัน
เอาเมธ
แต่ผมเนี่ย
ต้องตีทะลุครับ ถ้าเมธแต่ถ้าเมธตีทะลุพี่เล็กจะได้แดงสอง ไม่รู้เหมือนกัน
มีการไซโคอีกแล้ว
ไซโคไซโค
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะทำอะไรลืมเลยนะ
เกลียดมันตรงนี้แหละ
ผมไม่รู้ครับพี่เล็กเราสองคนเราวิ่งเท้าแล้วกันนะโอกาสสูงกว่า
เอ้ย
ไป สามไปเลย
เปิด นี
สามไปเลย
่
นี่
มันไม่ได้สองคนเห็นมันไหม
สามไปด้วย
อ้าว ไม่ได้มอง
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไม่ได้ประโยชน์เลย
ไม่ได้มองเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกแล้วไอ้หมูเงียบๆเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ทุกคนแฟร์แฟร์แฟร์ ไอ้ นี่
รอดตายแล้ว
เจ้าหญิงเจ้า
ออกมาหนึ่งอัน
ใครดู Frozen เปล่า
นี่
Let it go
แดงขึ้นหนึ่งแดงขึ้นหนึ่ง
สบายไปด้วยกัน
สบายไปไปด้วยกันใช่ไหมดำครับดำครับ
ดำครับดำดำ
ดำนี่ตอนนี้ เห็นมองดูแล้วว่า
เมื่อกี้
ขาวนั้น เป็นที่นิยมสำหรับเมธเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บไว้อยู่กับเมธ
ดีมากครับเราไปด้วยกัน
เฮ้ย
นะพี่เล็กต้องซื้อครับซื้ออะไรดีครับเมธพี่เล็กครับพี่เล็ก เล็กจะซื้อขาวหรือซื้อแทนดีโอ้แทนครับ
ไปคนเดียวเลยครับแทนครับเฮ้ยแต่ถ้าขาวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ประโยชน์ซื้อขาวไปด้วยกัน
นี่ เอ้ยนี่แต่ครับเจ๊งหมดครับเจ๊งหมดแน่นอนจังหวะนี้
โอเค
นี่
อันนี้รอบที่5แล้วครับยังด่วนยังด่วน
เกมนี้ครับมีลูกสังเกตมีทั้งหมด6สีแต่อันนี้ก็มี6อันหมายความว่าต้องมี1สีแน่นอนที่ไม่ได้จ่ายแท็กนะฮะ
ใช่เพราะมีแทนมาแล้ว2อัน
ร้องไห้
ยา
เนี่ยต้องเป็นแดงแน่นอนเอ้ยไม่ใช่แดงไปแล้วแดงไป
เดี๋ยวแดงไปแล้ว
อะไรอะไรอะไร
ตาถั่วตาถั่ว นี่
มันต้องเป็นเทาแน่นอนเพราะว่า
ต้องเป็นเทาแน่นอนเพราะเทาสูงเกินไปใช่ไหม
เดี๋ยว
อ่ะเขียวกันเลยครับ
แย่แล้วแย่แล้ว
เขียวแล้วครับ
คือเราต้องอยากให้มันมีสีอยู่ในนี้บ้างเพื่อที่ว่า เรา จะได้แต้มบวกนะครับถ้ามันไม่มีอยู่ตรงนี้เลยมันจะไม่ได้แต้มบวกนะครับ
โอ้ อ้าวเป็นอย่างนี้นี่เอง
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ
ผมเดินรถครับ
เดิน
เมื่อ
เป็น
รถเลย
ผมไปไหนไม่ไกลผมก็เอาอันนี้ออกครับผ้มไปไหนได้ไม่ไกลครับผมก็ติดลบเล่น
อะไรครับ เอ ย เทาครับ
เอ้ย
เอ้ย
ไปเลยครับ
ยา
ผม
ผม
เพื่ออะไร
นี่ไม่รู้
เอ้ย น้องเคลียร์ดำทิ้งน้องนี่ใจเหี้ยมหาญ
ง่าเป็นไง โหดเหี้ยมบอกเลย
โหดเหี้ยมไม่กะให้เท้าได้จ่ายแท็กเลยใช่ไหม
ใช่
พวกพี่ได้55นี่ตัดทิ้งไปเลยเออดีดีคนดีกันจริงๆเลย
ไม่ให้
ตาเราตาเรา สีแดงก่อน
เอ้ย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ย
เราเอาอะไรสีขาวดีไหมครับเพื่อนฝูง
ไอ้ไม่รู้ครับสีขาวได้ทุกคนครับสีขาวได้ทุกคน
สีขาวได้ทุกคน
ได้ทุกคนครับ
งั้นไม่เอางั้น ซื้อสีน้ำเงินยอมร่วมมือกับจอมมาร
อ้าวเดี๋ยว
อ้าว
ซื้อสีน้ำเงินแล้วเมื่อไหร่สีน้ำเงินจะได้จ่ายแท็กนะ
เออว่าลืม
ชีวิตเริ่มอับเฉาแล้ว
เออ
อุตส่าห์อยู่เงียบๆคนเดียว
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวสีเขียวอีกตัวหนึ่ง
อ
สีเขียวต้องซื้อต้องซื้อแล้ว
ื ม อืมซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ซื้อทำไมกันนะ
สีขาวไปเลย2อัน
จะฮะ
สีขาวอีกอันไปเลย
ไม่เอาครับผมกลัวมันไม่ได้แท็กครับผมเอาไอ้ตัวที่มันเยอะๆไปก่อน
เม
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
ด
ตามหมูครับ
เมด
อืม
มันไม่ทำงี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เม็ด 2 เม็ดแล้ว
ไม่เคยมี pattern อะไรในหัว
อ๋อ เม็ด2 เม็ดแล้วเราควรจะทำไงดี เราควรจะ
ขึ้นสิ
ขึ้นนะใช่ขึ้น
เมื่อกี้แม่มยังขึ้นเทาให้เลย
เร็ว เออ
ใช่เราก็จะซื้อครับซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้ออะไร
เหลืองครับซื้อเหลือง
เฮ้ยเหลืองคนละ2อัน
เอ้ย
ไอ้2คนนี้นี่
ล่มจมล่มจมกันเป็นคู่คู่
เอ้ย
<laughs> อีกอันนึงครับอีกอันนึงครับเราก็จะรักแทนครับ เราก็จะรักแดงให้ถึงที่สุดนะครับเพราะเราไม่มีแดงนะฮะรักแดงให้ถึงที่สุด
อืม
นี่ อะไรเนี่ย
นาวสีเทาไม่มีไม่มี
<laughs> เอ้ย แทนมีใครไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อะไรเนี่ย
รักแดงให้ถึงที่สุดนะฮะ
อืม
พี่เล็ก
ไปแดงยอมครับแดงยอม
แดงยอมครับยอมครับ
อ่า
นี่เราเป็น
ลบไป 1
เออ
หนึ่ง
เพื่ออะไรวะ
เนี่ย จะลดละ
ไปลบไป 1
จะลดละ
ลดหนึ่งลดหนึ่งลดหนึ่ง
ลบไป 1
เออ
โอ้โหนี่ ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ขาวเทป
บางทีเกม
เฮ้ยขาวเซฟทำไมเนี่ย
เอ้ยนี่คำนวณมาอย่างดี
นี่ครับผม
พลาดโดนจอมมารบุก
จอมมัน
รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายครับสีที่ยังไม่มีบนบอร์ดนี่คือสีเทากับสีน้ำเงินนะฮะหมายความว่าเจ๊งแน่ๆหนึ่งหุ้นนะฮะ
รอบสุดท้ายเนี่ยออเดอร์ไม่มีผลละ
ใช่ ถ้าทางจะชีวิตจะหาไม่
อือหือ
และสีเทาไม่ออกด้วย ชีวิต ไม่เป็นไรครับสีเทาเจ๊งถือว่าเท่าทุนกับพี่เล็กนะฮะจังหวะนี้ดูบอร์ดดีๆนะฮะ
อืม
ก็ลองดูครับตอนนี้หมูนำอยู่1แต้มถ้วน
หนึ่งแต้มด้วย
<laughs> โอเครอบสุดท้ายเนี่ยแหละ
เออ
เฮ้ย
เออ
มันอยากให้มันเหลือรอด
นั่นแหละอย่างนั้นแหละน้องเมธ
ผม รถไฟครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ผมอยากให้มันเหลือรอด
เอ้ยน้องเมธนี่โคตรเท่เลย
ดีมากไป -2ไป
เอ้ยน้องเมธนี่โคตรเท่เลย
ยังไงก็เจ๊ง
ใช่ ยังไงก็เจ๊ง
น้องเมธนี่โคตรเท่เลยเอ้ย
เออ
พี่เล็กครับพี่เล็กจะ
มันบังคับอยู่แล้วครับไฟบังคับ
บังคับอยู่แล้วครับต่อชีวิตครับ
อ่า
นี่
นี่ครับ
เอ
ครับเจ๊งไปแล้วหนึ่งตัว
ขาวอย่าไปเลยครับ นี่
อกระดึบกระดึบ
กระดึบกระดึบ
นี่ไปด้วยกัน
ไปได้ไกล
เออ
หรือเปล่า
สีดำสีดำ
แป๊บหนึ่งนะครับกำลังคิดอยู่ว่า เจ๊งแน่นอนนะพี่น้อง
อืม
เพราะฉะนั้น
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
สิ่งที่เราทำได้
5ไปเลย
ตอนนี้คือ
อืม
โอ้โหชีวิต
เมื่อกี้นี้อันนี้
โอเคครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมยังเปิดครบ2ตัวนะ
ทำไรทำไร
ผมก็ นี่ครับ
ซื้อแทนก่อนยังไงก็ขึ้น1 บาทก็ยังดี
น้ำเงินแม่งไม่รอดแน่นอนนะ
เฮ้ยรอดถ้าเราสองคนไม่เอาอะรอด
เราสองคนไม่เอา เราจะไม่เอาจริงๆดิพี่
แล้วเอาอันเดียวไงเอาอันเดียว
พี่ไม่พี่ไม่วางพี่จะไม่วางเหรอ
แต่ต้องซื้อ
เออ พี่ต้องซื้อ เออสวยว่ะสวยสวย
มึงก็ต้องวางไง
เออ
แล้วพี่ไม่ซื้อ
โอเคโอเค
ใช้ตัวสุดท้ายใช้ตัวสุดท้ายไงพี่ไม่ซื้อไง
โอเคโอเคโอเค
ซื้อแทนไปซื้อแทนไป
แทนแทน
ซื้อแทนไปนั่นแหละ
แล้วพลิกอันนี้
ให้มัน0 บาทอยู่นั่นแหละ
ใช่
เขียวเขียวเอาอะไร
เกมนี้อาจจะจบด้วยติดลบก็ได้
เกมนี้คือเกมชื่อเล่นชื่อหัวนะครับ
เกมนี้ต้องหัว
ชื่อไทยชื่อหัวนะฮะ
หัว
ใครติดลบน้อยกว่าชนะนะเกมนี้ ชีวิตดี
เงินนี่นั่นนู่นโอ้โห ไม่ได้ save แน่นอนเลย
เฮ้ยน้ำเงินเราอะไปด้วยน้ำเงินมาวัดกันดีกว่า
เฮ้ยวัดยังไงวะ
ซื้ออะไร
ตามพี่เล็กอยู่
ซื้อน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ถ้าจะกันก็ต้องซื้อน้ำเงิน
เดี๋ยวนะ เอาเป็นนี้แหละ
ไป
แล้ววางให้พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาซื้อ
ยังไงก็แพ้
หมู
โอ้ยคิดผิดไป
แทน
ผิดไป
ขึ้นแทนไง
อ๋อขาว
อย่างน้อยได้หนึ่งไงก็ยังดี
อย่างน้อยได้หนึ่ง
ไป
เราซื้อเหลืองกันเยอะไปนะครับจังหวะนี้
ใช่แล้ว
เออ
ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่ง
หนึ่งเอ๊ได้ตั้งแต้มหนึ่งนะสุดยอดเลย
โอเค
ตาจะไหล
เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเหลือน้ำเงินไปก็เท่านั้น
เออ
ขาว
น้ำเงินทิ้งด้วยอ่ะ
ขาว ขาวขาวทุกคนขึ้นได้ประโยชน์หมดขาวขึ้นไม่ได้ด้วย
จบจบ
มันก็ต้องซื้อน้ำเงิน
เออ
พี่เล็กปิด
หายไปอีกหนึ่งแต้มชีวิต
ขาวได้
ขาวได้ครับ
สรุป
จบเกมนับแต้ม
ตอนนี้ จบเกมนับคะแนนนะครับ นับคะแนนเราก็จะเอา track ที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับอะไรที่ไม่อยู่ ถ้าเป็นบวกเนี่ยคือเจ๊งก็คือเทาเนี่ยเจ๊ง
เทาเจ๊ง
น้ำเงินก็ไม่อยู่น้ำเงินก็เจ๊ง
แต้มเดียวครับพี่น้องสุดยอดโคตรเท่เลย
เฮ้ย
ชนะ
ไม่ชนะเหรอ
ไม่ชนะเฉย
5 แต้ม
เฮ้ยได้4 แต้ม อยู่ดีไม่ชนะ
จริงๆเมื่อกี้พี่เล็ก ถูกแล้วตัดน้ำเงินถูกแล้ว
โอ้ยเกมเนี้ยตอนเล่นครั้งแรกเสร็จนะครับครั้งแรกใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันเจ๋งมากเลยคล้ายๆกับตอนความรู้สึกตอนเล่นแมนฮัตตันนะครับที่มีการแบบโอ้ยขี่ตึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนเคยเล่นนะครับมันจะมีการตัดกันค่อนข้างเยอะเกมนี้จะอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นก็จะออกแนว abstract นิดนึงเพียงแต่ว่าระหว่างเกมเนี่ยเราก็ให้อารมณ์แบบเราซื้อหุ้นเราร่วมมือคนอื่นที่เขามีหุ้นตัวเดียวกับเราเนี่ยเพื่อพาหุ้นตัวนั้นน่ะขึ้นไปให้ได้ทำกำไรให้ได้สูงๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปจับหุ้นตัวเดียวเขาทุกอันเนี่ยเราก็จะ เหมือนไม่ชนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามไป alliance หรือทำ contract ร่วมกับอีกเจ้าหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการ ร่วมมือกันเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าเราต้องได้ประโยชน์มากกว่านิดนึง ตัวนี้เป็น key หลัก ตัวเกมเนี่ยผมคิดว่า 3 คนเนี่ยก็เล่นเพลินๆได้ โดยที่ มีการตัดกันบ้างพอสมควร แต่พอเล่น 4 หรือ 5 คนเนี่ยเกมก็จะเริ่มเครียดขึ้นมาเยอะแล้ว เพราะว่า เราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเนี่ย มันมีคนซื้อหุ้นเยอะขึ้น มีเม็ดเยอะขึ้น เราต้องนับว่าจำนวนเม็ดด้วยว่าอุ๊ยมี 10 เม็ดเหลืออยู่ในถุงเท่าไหร่มันคำนวณได้ แล้วก็อุ๊ยคนนั้นก็ซื้อคนนี้ก็ซื้อเฮ้ยเราไปด้วยดีไหมหรือเราจะไปร่วมมือกับอีกฝั่งหนึ่งดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ให้เราคิดในระหว่างเล่นเกม ทั้งที่มีแค่2 action ไม่ซื้อก็วาง track ลงไป เป็น2 action ที่ง่ายมาก ๆ ง่ายพอที่ผู้เล่นใหม่เอี่ยมไม่เคยเล่นบอร์ดเกมมาก่อนเนี่ย จะเล่นเกมนี้ได้ แต่ว่าก็ เกมก็จะลึกพอสมควรไม่ใช่ลึกมากเกินไปลึกพอสมควรที่ มีความน่าสนใจในเกมสร้างความน่าสนใจในเกมตลอดทั้งเกมได้นะครับ ตัวเกมเนี่ยข้อดีอย่างก็คือเกมมันขนาดค่อนข้างเล็กเนี่ยแค่นี้เองนะครับ พกพาสะดวกแล้วก็ตัวบอร์ดเนี่ย set up ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณแบบ 2 นาที set up 1นาทีหรือ 2 นาที อธิบายแล้วก็เล่นได้เลย โอ้โห เป็นเกมที่ผมคิดว่ามันเหมาะมากๆสำหรับคนที่แม้กระทั่งไม่ อย่าไปบอกว่าหุ้นเลยนะครับ เพราะว่าแม้กระทั่ง คนที่ไม่รู้จักหุ้นเลยเนี่ยมาเอาเกมเนี้ยไปแนะนำเนี่ยก็ทำให้เขารู้จัก concept ของการลงทุนเบื้องต้นได้นะครับ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีโหตัวเกมนี้ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เกมหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวเกมอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับ